ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวขายเจ้า Crv Gen สอง นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสอง เครื่อง เค ยี่สิบ นะครับ เป็นรถสีบรอนซ์ทอง เดี๋ยวให้ดูรอบคันไปก่อนนะครับ สีสวยพอใช้ได้นะครับ มีซีดด่างตามอายุของเขานะครับ งานสีจะไม่เก็บนะครับ ไปตามสภาพนี้เลย มีด่างอยู่ที่ขอบ ขอบประตูด้านบนนิดนึงนะครับ นี่ครับ ซีดด่าง รวมๆสวยมากนะครับ บางเดิมมากนะครับ รถบางเดิมนะครับ ให้ชมรอบคันไปก่อนนะครับผม รถคันนี้อยู่ที่สงขลานะครับ ท่านใดอยู่ไกลวิดีโอคอลได้เลยนะครับ จะส่งได้นะครับ สติกเกอร์ฝาท้ายที่ยางสแปร์ผมลอกออกนะครับ เดี๋ยวติดใหม่ให้นะครับ เพราะว่าของเดิมซีดจางหมดแล้วครับ ตอนนี้สั่งของเบิกมาแล้วนะครับ เนี่ยคันนี้จะมีซีดด่างที่ขอบที่ขอบบนนะครับ มันตามปีรถนะครับ ไม่ได้เก็บนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ ยางใหม่วิ่งยาวๆได้เลยครับ ยางเพิ่งเปลี่ยน ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยางวิ่งดี คันนี้ช่วงล่างแน่นมากครับ คันนี้ช่วงล่างดี เบรกดีนะครับ ไม่มีดังนะครับ เป็นรถสีบรอนซ์ทอง มาชมภายในกันนะครับ ประตูสวยๆนะครับ แต่ละชิ้น เบาะเดิมหนังเดิมนะครับ ย้ำว่านี่คือเบาะเดิมนะครับ หนังเดิม ไม่เคยหุ้มใหม่นะครับ หนังแท้นะครับ แตกลายงานตามอายุของเขานะครับ แต่ไม่มีขาดนะครับ หนังเดิมแน่นมากนะครับ มีแตกลายงานตามอายุของเขา แต่ไม่มีขาดนะครับ พวงมาลัยดูแน่นอยู่นะครับ คอนโซลหน้าไม่มีแตกนะครับ รถสวยมากเลยครับ มีเครื่องเล่นอัลพายนะครับ เอ้ย ของแคนวูดนะครับ ใช้งานได้ปกติ คอนโซลไม่มีแตก รถคันนี้วิ่งไปแล้ว สองแสนสี่ กว่านะครับ รถสวย แอร์เย็นเพลงเพราะ ภายในสวยนะครับ หลังคาสวย เบาะเดิมๆเลยนะครับ หนังแท้เลยนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับ ว่าไม่เคยหุ้มมานะครับ แผงประตูสวยนะครับ ด้านในฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายสวยนะครับ ด้านในโต๊ะยังมีครบนะครับ โต๊ะเดิมเลยนะครับ เกือบจะไม่ได้เคยใช้งาน สวยมากครับ ด้านใน ชมยาวๆไปเลยนะครับ เสน่ห์เบาะเดิมเลยนะครับ ไม่เคยหุ้มมาเลยครับ หนังเดิมได้อารมณ์หนังเดิมเลยนะครับ ไม่มีขาดนะครับ ประตูสวยๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเทสระบบไฟฟ้ากันกันนะครับ พวกกระจกทุกชิ้นทุกบาน ฝาท้ายเปิดยังเปิดได้นะครับ กระจกบานนี้ แต่ต้องเปิดจากด้านในรถนะครับ อ๋อเทสฝาท้ายนะครับ นี่ปุ่มเปิดฝาท้ายหลังนะครับ เปิดกระจกนะครับ มันเป็นไฟฟ้านะครับผม มันสามารถเปิดแยกได้ โช้คยังอยู่ดีนะครับ ไม่ร่วงไม่ตกนะครับ เปิดแยกได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ รถจอดเครื่องเย็นมากนะครับ อุณหภูมิต่ำดิ่งนะครับ ตอนนี้รถเครื่องเย็น รอบเครื่องวอร์มเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่ารอบนะครับ รถทุกรุ่นนะครับ สตาร์ทเช้าๆนะครับ เครื่องเย็นๆนะครับ จะมีรอบอุ่นเครื่องของเขานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน กว่ารอบแล้วนะครับ พอได้อุณหภูมิทุกอย่างมันก็จะลงมาเป็นปกติอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย รอบนะครับ ไฟไม่มีโชว์นะครับ อ่า รอบเครื่องเริ่มได้แล้วนะครับ จะลงมาอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย รอบนะครับ นิ่งๆนะครับ นิ่งๆ เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ดูนะครับ ตอนนี้เครื่อง วอร์มได้เต็มที่แล้วนะครับ พร้อมใช้งาน เบิ้ลได้นะครับ รอบกวาดไวมากครับ เปิดแอร์มีออโต้เรียบร้อยนะครับ นี่ขนาดเปิดแอร์นะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ แปดเก้าร้อย รอบนะครับ นิ่งมากครับผม ตอนนี้แอร์เย็นมากครับ Honda รุ่นนี้เป็นรุ่นที่พอเปิดแอร์เสร็จปุ๊บโคตรเย็นไวเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว มา test พวกกระจกให้ดูนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ บานนี้ออโต้ ยังใช้งานได้นะครับ ออโต้ กดขึ้นลง หน้าซ้ายนะครับ โอเคนะครับ หน้าซ้ายขึ้นลงได้ หลังซ้ายนะครับ ขึ้นลงได้ หลังขวานะครับ ขึ้นลงปกติไหลลื่นมากครับ ชมห้องเครื่องกันนะครับ ไปแบบเรียวๆเลยนะครับ แต่ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องสวยนะครับ เครื่องสวย ฝาครอบสติกเกอร์เดิมเลยนะครับ ยังอยู่ครบเลยนะครับ ไอ วี Tech นะครับ ห้องเครื่องสวยๆสะอาดเลยนะครับ ด้านในปั๊มยังดูดีมากนะครับ ไม่มีร้องนะครับ ไม่มีเสียงดังเลยนะครับ หน้าเดิมนะครับ เพจเดิมอยู่ครบนะครับ คันนี้ได้เปลี่ยนหม้อแบตใหม่นะครับ คันนี้ได้ service หม้อแบตใหม่หนึ่งลูก แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้น เอาง่ายๆว่าใช้กันยาวๆได้เลยนะครับ สมบูรณ์มากครับผม รวมๆคันนี้ถือว่าโอเคนะครับ ภายนอกภายในยังโอเคอยู่นะครับ ราคาขายนะครับผม ผมขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาไม่ถึงแสนนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เผื่อท่านใดสนใจ ราคานี้ไม่ไม่ให้ลดแล้วนะครับ ไม่ให้ต่อรองแล้วนะครับ พอรถเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นเปลี่ยนหม้อแบตใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ service ให้แล้วนะครับ ถือว่าได้ไปใช้งานยาวๆได้นะครับ เครื่องสตาร์ทอยู่นะครับ น้ำออกท่อเลยนะครับ น้ำไหลปลายท่อเลยนะครับ สมบูรณ์มากครับ ดูเดินด้านหลังนี่เสียงท่อไม่ได้ยินเลย โดยรวมนะครับ สวย ใช้งานได้ยาวๆ ระบบขับสี่นะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีถอดนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ นะครับ ราคาขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถอยู่สงขลา สามารถส่งได้ทุกจังหวัด ค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ ราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับผม ปกติรุ่นนี้มีลงขายอยู่ถ้าสภาพสวยๆก็มีแสนอัพนะครับ แสนหนึ่งแสนสองครับ มีแน่นอนครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม